เจอเหรอพี่โอ
ไม่เจอ
เอ้ยใครมันปิดประตูวะ
เฮ้ยบอส
อะ
What บอสเหรอ
วัดหรือคน
บอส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  ขอไนท์นะขอไนท์นะกูมีแค่ไนท์ตัวเดียว
บายบายเบบี
โดดมาแล้วนะเด็ก
เฮ้ยมันยิงกดหัวใคร
มีใคร
มันยิงใครอ่ะ
วะนั่นอ่ะ
หัวเลย
ยิงหัวไอ้จ้า
ยิงเรา
มันยิงเราใช่
จ้าเอ๋
แย่ละ
หลังหลังต้นไม้หลังหลังต้นไม้พี่พี่พี่เบนี่หลังหลังต้นไม้เนี่ยอย่าเนต
ตายนะเว้ย
เนี่ยแล้วมันหนี
นี่มันอยู่ตรงเราเลยอ่ะ
เราเราเราเล่นไม่ได้นะ
อุ้ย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 
ถอยต้องถอยพี่โผล่ได้เลย
เอพี่เบต้องมาแง้มแง้มรูก็ได้นะ
โหออกตรงนี้ตายแน่อะพี่
ใช่ใช่ ไปยังไงวะ
โดดตึกเปิดไฟไปโดดตึกเปิดไฟ
<laughs>
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยมันยิงคน
มันยิงเรานี่แหละ
เหรอ ถอยถอย ตึกเปิดไฟ
โดดตึกเปิดไฟเข้าทางสอง
ยิงจากข้างบนได้ป่าวะ
พี่ระวังหัวโยกนะ
ได้นะ
อืมแต่มัน ได้แค่เม็ดเดียวอ่ะ
หัวโยกแน่นอน
ใช่ โยกเลยแหละ
เออ ใครรูดยากไปหมดแล้วล่ะ
ผมผม
เอาไงดีวะกูคิดคิดก่อน
<laughs>
เอาหลังโอแก๊สอะพี่เล่นหลังโอแก๊สอะมันไม่ข้ามมา
ไปยิงหลังกูตอนเนี้ยไง
ไหนตัวไงอะ ไหนเป็นตัวไง
ไอ้หน้ากากผีอ่ะไอ้หน้ากากเดดล็อกอ่ะ
หน้ากาก หน้ากากพีเตอร์อะ
เออ
โอเคโอเคถ้าผมเจอผมจะไม่ยิงแต่แต่แต่ถ้าเจอตัวอื่นผมจะยิงช่วย
ผมมาทางสองแล้วนะ
หายไป โอ้ย
กำลังออกหลังประตูแก๊สนะ
ไอพีเดเตอร์นี่ไงตัวที่ยิงเนี่ย เอ็ม ซี เอ็กซ์ เนี่ย
ไม่ใช่อันนั้นอันนี้อันนี้บิ๊กไฟ เอ็ม ซี เอ็กซ์ อ่ะ
อ๋อเหรอ
จ่ามีเสียง
แคปพี่
ทางสองมีคน ผมยิงตายไปตัวหนึ่ง
ไอโด
มึงอยู่ไหน
อยู่อยู่ตรงอยู่ตรงโบกี้พี่โอ
โชว์ตัวพี่ต้องโชว์ตัวให้มันเห็น
อุ้ยโดนระเบิดตาย
กระเทียม
อี
โดนกระเทียมตาย
โอ้ no
มึงอยู่ไหนเนี่ย
สร้างสองพี่มันมันอยู่สร้างสองมันอยู่ตรง
ฉันอยู่สร้างสอง
ตอนนี้มันน่าจะเคลื่อนมาตรงไอ้นี่ละไอ้ห้องน้ำจิ๊บ
เฮ้ยโดนยิง
ฮะห้องน้ำจิ๊บอ๋อ
โยลงมา
โดนยิงไม่รู้คนหรือแต่แคท
เล่นยากเลย
พี่เอ็ดพี่กั้นใจวิ่งเข้าไป
เฮ้ย
ใต้ดินอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
พี่เบย์
อ๋อไอ้ข้างหลังสแคป
เล่นใต้ดิน
นี่ คลิปอยู่ไหนอะ
ก็อยู่ห้องฮอตเนี่ย
โอเค ไปแคปตึกหลังมันยิงพี่
แล้ว แล้วบอสเงียบไปเลย
เอ๊ะ
มองหาอยู่ไม่เจอเลยพี่สักตัวตอนนี้
มันวิ่งไปสร้างสองแล้วเปล่าวะ มันเงียบไปแล้วอะ ไม่พูดไม่อะไรเลยอะ เน็ตไปที่เดิมลักลูก
อืม เออคนอยู่หลังกาลาดเห็นตัวหนึ่งพี่มันน่าจะเก็บบอสอะ
ล้อมปะ เก็บบอสเหรอบอสตายหาหมดแล้วเหรอ
น่าจะพี่มันมีคนยืนอยู่หลังกาลาดตัวสองตัว
สองตัวนะ
ได้
ผมอยู่ป้าตะไนผมรอวิ่ง
โอ้เอ้ยเรามาเกิดผิดที่อ่ะ
อ้อม
รอมันนิ่งจะยิงแม่ง
อุ้ยขอขึ้นไปดูได้ไหม
มาสิ หายไปไหนแล้ววะมันมีหมวกขาวตัวนึง
เราขาดสองหัว
เดี๋ยวโผล่ เอ่อเล็งผ่านกระจกเขียวนะ
อืม
เล็งผ่านกระจกเขียวอ่ะเออเออ
นี่เหรอ
พี่เอาไปตึกเปิดไฟอ่ะ
อ๋อซีซีใช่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 
ใช่ใช่ใช่
โอเค
นี่ไงสองตัววิ่งกำลังวิ่งเข้าสร้างสาม
โอเคผมเราจะวิ่งเข้าไป
โอเคโอเค ไม่ต้องวิ่งเข้าไปจ้า
แต่แคปไอ้เหี้ยนี่ก็โหใครเดินเข้ามาวะนะ
ไม่รู้
แม่งเสือกจริงๆเสียเวลา
ยุ่งจังเลยตะแคปเนี่ย
จริง
เออ
เข้าทั้งสามยัง
เออมัน scav มัน
มันเข้าไปแล้วพี่สองตัว
scav scav อยู่หลังเนิน
น่าจะหมวกเอ็กฟิลอ่ะ เอ็กฟิลเอ็กฟิล
ปิ้ว
สร้างสองข้างบนไม่เห็น เดี๋ยวถ้ายังไงมันน่าจะวิ่งมาลานกิจกรรมอ่ะโอ้ก็จัดเลย
ใช่
ใช่
เดี๋ยวผมเดี๋ยวพี่ตลบหลัง โอ้โห บอสกูแล้วมึงยิงกูอยู่แล้วมึงวิ่งไปหามันทำไมวะ
เออ
นอกใจ
ไอ้เหี้ย
ไปอยู่ห้องน้ำนะห้องน้ำฟ้านะ
เออเออเออ
เออ อยู่ข้างล่างชิปใช่ไหม
อยู่ข้างล่างเห็นแวบๆอยู่
หน้าห้องอาหาร
ใช่ใช่
เหรอเหรอ เดี๋ยวไปดู
พี่พี่เบย์ขยับซ้ายมาเออจะเห็น
เห็นขาไวๆ
หน้าห้องอาหารไม่เห็น
น่าจะเข้าไปข้างในแล้วพี่น่าจะฟาร์มเนี่ย เดี๋ยว
วิ่งอยู่วิ่งไม้วิ่งไม้
คนน่ะเนี่ยวิ่งมา
ไม้เหรอ
เออ
ไม้ไม่
เหมือนวิ่งมาหาเราพี่เบย์เหมือนวิ่งมาหาเราเลย
ใช่ออกบันไดมืดมาละอยู่หลังบันไดมืด อยู่ตรงเกวียนอยู่ตรงเกวียน
หลังบันไดมืด
ตรงเกวียน ทางข้างหลังอ่ะ
เอ่อหาอยู่ผมหา
ผมก็อยู่เออแต่มันยังอยู่ข้างในนะ ผมอยู่ข้างนอกหลังชั้นสาม
เออเออ แรงหมด
วิ่งกลับไปละ
มาฟาร์มของอะไร
น่าจะอยู่ข้างบนนะ
เออเออข้างบนไม่มี อยู่ข้างล่าง
ไม่มีอะ นั่นรู้สึกศพบอสอยู่นะ
เอออยู่ข้างบนละ อยู่ป้อมซ้าย
ไป เดี๋ยวมันเห็น
ตรงตรงนี้เรามองไม่เห็นใช่
เออ นั่นสิ อยากให้มันมาส่องตรงข้างนี้จัง อยู่บน เห็นละ นิ่งดิ มันเดินไปทางเฉียดไปทางข้างหลังอะ เหมือนมันจะส่องมาทางเราอะพี่โอ
ใช่ใช่มันต้องเช็คอยู่แล้วพี่ว่า
มันเห็นเราไหมวะ
มันเห็นแหละถ้าตะกบใกล้
มันต้องสังเกต
ใช่มันไม่สังเกตมันจะไม่เห็น
ต้องสังเกตดี
เห็นละเห็นละสองตัว
ข้างบนสองตัวเลยเหรอ
ตายไปตัว มันเล็งเราอยู่ยึด
ๆ เออ ใช่ไหมะ
เห็น
เพราะ
ตายข้างบน
นิ้ว
ผมเดิน
ตัวหนึ่งเหรอ
ใช่ใช่ข้างบนฝั่งของต่อ
ผมเดินลงใต้ดินนะ
ข้างบนก็มีอีกตัวหนึ่งใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่
อะไรนะพี่
ข้างบนมีอีกตัวหนึ่งใช่ไหม
ใช่มีตัวมีตัว
ใช่ใช่
อยู่อยู่ฝั่งนี้หรือฝั่งพยาบาล
ฝั่งโออะฝั่ง ไม่ไม่ใช่จีเอลอะฝั่งโอใช่
ฝั่งเรา
เรา
ผมเดินใต้ดินมาแล้วนะลงใต้ดินมาแล้ว
อืม
กูขึ้นบันไดลิง
อ๋อพี่พี่อยู่ชั้นสามเนาะ
เห็นละเจอละ มันสองโออยู่ มันสองโออยู่
เออ ระวังนะเจ๊
เดี๋ยวพี่เนต
แรงหมด
ตาย
อ้าวมันตายเนตไอ้สัตว์
จบแล้ว
ไอจิ๊บอดเลย
เหลือตัวที่ยิงแบงค์ใช่
เออ
ตัวที่ยิงแบงค์น่าจะไปแล้วหรอมั้ง
ผมอยู่ไม่ได้มืดนะ ผมอยู่ไม่ได้มืดละ
โอเค
พี่ไปวิ่งไม้อ่ะ
เออโอ๊ยกูตาย
อ้าว
มีเหรอ
มันมีอีกตัวหนึ่ง
อ้าว
ข้างบนมีอีกตัวหนึ่ง
พี่จ่ายอยู่ไหน
อยู่ไม่ได้มืดพี่ เฮ้ย
อืม
อ้าว
ไพเนต
มันดิมันดิ
ไม่รู้ โอ้ งั้นเราไปดีกว่า
ไอ้นี่ได้ไปสร้างสองแล้วนะ
จริง
เดี๋ยวพี่กระโดดออกก่อน
ตัวสร้างสองแล้วนะ
ชาตายเหรอ
ไม่ไม่ตายไม่ตาย ผมอยู่ข้างล่างทางออก ใต้ดิน มันน่าจะหนีมาจากฝั่งคอนเทนเนอร์ทางเข้าด้านหน้าคอนเทนเนอร์
อ๋อเนี่ย
มันโดดอยู่
พี่วิ่งมาทางลานลานกิจเดี๋ยวจะเข้าโบกี้
จิ๊บวิ่งเอ่อจิ๊บจะวิ่งชิดไอ้นี่นะ ทางโอแกสอะข้างหลังอะ จะมาส่องดู
โอเค
มีทางสร้างสองด้วย กระโดดกระโดดอยู่
วิ่งมาละ ฝั่งคอนเทนเนอร์แล้ว
ไป สร้างสองไม่รู้มีไหมนะ
ดูข้างบนอยู่ไม่เห็น
ไม่รู้เคลียร์ไหม
ไม่รู้สิ อะยิงอะไรอะ
สแคปครับ หน้าห้องปืนหน้าห้องปืนมี อ๋อสแคปสแคป พี่อยู่หน้าห้องอาหารแล้ว
โอเค จิ๊บกำลังจะขึ้น slope
โอเค เบลิสโล
ห้องอาห้องปืนเคลียร์
หาพี่เบ
อาหารเคลียร์
มันมันไม่มากู้ศพเพื่อนมันเหรอ
เออมันเอาแค่ของพี่ของไอ้จ้าเอาของในกระเป๋าไอ้จ้าไอ้ที่นี่มาจากไหนไม่รู้
อ๋อ
มันเอามันเอา thermal มาเว้ยพี่
มันมาด้วยกันอ่ะมันอยู่ด้วยกันเลยเออ
เหรอ
มันอยู่ฝั่งมันอยู่ฝั่งพยาบาลสร้างสาม
เบร
เออ เฮ้ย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 
เออ
น่าจะน่าน่าจะป้อมยามนะ
ป้อมยามป้อมยาม ผมโดนยิง
ตรงคอนเทนอาจจะเป็นตรงคอนเทนเนอร์ฟ้า คอนเทนเนอร์ฟ้าปืนเคาะ
เฮ้ยเฮ้ย
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังใคร
ไปค่ายเหรอ
ผมผมโทมอผมยังมองไม่เห็นแม่งเลยแม่งยิงผมแล้ว ผมตายเหม็น
เฮ้ยมันอ้อมมาข้างหลังไวจังอะ
อ๋อเห็นไหม
พี่เราอยู่ตรงนี้ไม่ได้พี่โอเราต้องหนีแล้ว
ไปไปต่อ พี่เบรกขึ้นมายัง
พักนะครับ
มีแบบดิจิตอล
กำลังไป
โดนยิงแล้วโดนยิงแล้ว
โอ้ย
พี่อยู่ในตู้แดง
โดนยิงแล้วโดนยิงแล้ว
พี่อยู่ในตู้แดง
โอเค
โอ้ยเจ็บ
กลางน้ำ
พยายาม
โอ้
เออว่าไงพี่
เดี๋ยวพี่จะวิ่งขึ้นนะ
กำลังเอาหามันอยู่พี่ เหมือนมีสองตัวทั้งนั้นนะ
พี่โอมาเอ้ยพี่เบมาแล้ว วิ่งต่อ โอ้แบบดิจิตอลโอ้ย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 
ตัดเลย
โอ้ย
เวลห้าสิบห้าไม่น่าแฮก
ไปเขา เขาตรงนี้ก่อน
เอาก่อนดีกว่า
เขาแตกศพ เราไปเลียแผลในการาดพี่
โอเคเข้าแคมป์แม่งในกาลาดนี่แหละ
อ่าอ่า
เฮ้ยพยาบาลมี
โอ้ยอย่าเพิ่งมีเลยขอร้อง <chuckles>
เอาไว้ก่อนโอ้ยอยู่ในการาด พี่อยู่ไหน
หน้ากาลาด
เฮ้ย เฮ้ย
บอสบอส
พี่ <laughs> นี่มันอะไรกันเนี่ย
ปล่อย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 บอสไว้ปล่อยบอสไว้ มาด้านหลังละ
บอสหรือเปล่า
ใช่บอส
ใช่บิ๊กไฟ ไฟหนึ่ง กูต้องการไหมสัตว์
เดี๋ยวมันก็มาพี่ เดี๋ยวขึ้นไปอยู่ข้างบนดีกว่าพี่โอโทษที
เอาเสียสูตรเลยกูทีนี้
มาอีกแล้ว
มาแล้วมา มาไหนไหน
ไม่ใช่
ตายละเควสผ่าน
ไหนเหรอ
เอ๊ะ
ไนท์ไม่ใส่หน้ากากละเออ
อุ้ยกูเกือบยิงให้แล้วเมื่อกี้นึกว่าไม่ใช่ไนท์
เออมันไม่ใส่หน้ากากแล้ว เหลือเหลือเบิร์ดไอนะ ยิงได้เลยนะ
นู่นน่ะ
จิ๊บมันจะ
มันเข้า
อะไรพี่
เข้ามาแล้วมั้ง
มันกำลังมันเข้าแล้วครับกำลังเข้าแล้ว มันตายมันตาย ไอ้ที่มาไงเนี่ย
ดูประตูหลังให้อยู่
ตัวหลังเดินมา สองตัว
โอเค
อ๋อ แคปแคป
เฮ้ยปืนโผล่
มีตัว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  มีตัวเดินผ่านตัวเดินผ่าน คนคน
ตัวหนึ่ง
เน็ตมันเน็ต
มันหนีเข้ามาเหรอ
เออน่าจะใช่
ใช่
แผนแดงหมด
ขอให้กูอย่าโดนยิงตายเลย จะพึ่งจะพึ่ง
คนเดียวก็ไอ้ซัดเน็ตอะ
เน็ต
โอเน็ตใคร
พี่โอเน็ต
แกล้งยิง โอ้ ถอยนะ
ปืนแคปยิงก็ได้แหละ <laughs> เอาไปละ
เฮ้ย
ห่างมันห่าง
ด้วยไปด้วย
ไม่ ไม่รู้มันเข้าไหมอย่าง
พี่ได้ยินมันเข้ามาแล้ว
เหยียบไม้โอได้ยินอยู่แหละในตู้แบบนี้
เน็ตไปพุ่มนะพี่
เออเออ กลัวจะเป็นตัวใหม่อ่ะ เอ้ามันนอนตาย
ไม่ใช่ น่าจะโดนบอสฆ่าป่ะ
น่าจะเป็นโดนบอสยิงตัวนี้ บอสตายมาแล้วเนาะ
ไอ้รถ ตรงรถเมล์บอส อยู่ในตู้ นี่เปล่า
ตู้ซ้ายไม่มี
โอเค
มันลุกลุกอยู่ข้างหลังนี้หลังแพงนี้ ตายตาย
ไม่น่าใช่ว่ะ ที่วิ่งเข้ากระลาดนะ
อือฮึ
ที่อยู่ตรงคอนเทนเนอร์ให้ไม่เข้านะ
อ๋ออ๋อ เฮ้ย เก่งด้วยเปล่าวะ ห้องแรกเคลียร์
กล่องเคลียร์
เคลียร์หมดละ ไปเคลียร์ห้องน้ำห้องนั่งเคลียร์ให้ละเอียด
เออ
น้ำเคลียร์
แคบรถถัง
ลอกกะหรี่เคลียร์
ระวังข้างสามนะ
ตู้ยามเคลียร์
เดี๋ยวถ้าจะออกมารู้ศพเดี๋ยวพี่จะไปอยู่ถังขยะกระเป๋าให้
เออ โอกำลังมาเนี่ยกำลังรู้ศพ
ศพไหน
ศพศพแรกศพตรงรูแตก เดี๋ยวจะเนตโอจะแฟดไปก่อน
อ้าว พี่มาถังขยะกระเป๋า ตัวโดดออกไปเหรอ
เออ
รีบดูชื่อก่อน
เออพี่พี่ดูก่อนเลยเราไปเคลียร์ตรงนี้ให้ เคลียร์โอมาเคลียร์ของพุ่มกลางละ
น่าจะตัวนี้ว่ะเวลห้าห้า
อ่า
ชื่อฮานฮานเก้า
ไม่น่าจะไม่มีแล้วพี่ทั้งนั้น ไม่มีแล้วตรงเนี้ยถ้าดักก็คือดักตรงนี้แหละ
ไปรู้
ถ้าโอจะดัก
แต่ว่าศพศพไอ้แบงค์น่ะเลย
ไอ้แบ็คมาเอาปืนอะไรมา
เดี๋ยวเราอ้อมไปอ้อมไปดู
อ๋อยัง
เอ๊ะ อะไรนะ
มันยังไม่เอาศพแบงค์มา
จิ๊บอยู่ไหน
คือพยาบาล
เข้าไปเอาของบอสก่อน
ของวอในตลาดเหรอ
เออใต้ท้องรถอ่ะ
เอามาแล้วเอามาแล้ว
โอเค งั้นเรา
อ๋อไอ้ที่นี่ก็เอาบอสมาเนี่ย
เอ็มโฟ
มีเสียงยิงเก็บเสียงอยู่สามแยก
พี่อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ในตู้ ตู้นี้เอาเราออกไหน เอาออกนี้ก็ได้
เอ่อออกแตกศพไปละพี่
เออเอานี่แหละ เราไปเซเว่น เดี๋ยวดูตรงนี้เลย
ไปเลยไปเซเว่นเลยไปเซเว่น
เออถ้ามันดักตรงถ้ามันดักฝั่งตรงข้ามแล้วก็แย่
เออ
มีเสียง ข้างหน้า
ไหน
หน้าข้างหน้าข้างหน้าหลุม มาแล้วเข้ามาแล้วคน
ตายตัว นะ
ตาย
พกเองหรือเปล่า
อุ๊ย
ตกใจปล่อยดิเดี๋ยว
เออ
เออจิ๊บเอากระเป๋าเลยมา
นั่นแหละพี่ อ่า ไอไตซิป
เอามาเอาทูเปอร์ตัวนี้
ไอ้นั่นทูเปอร์ใช่ไหม
เออเออมาเอามาเอา
อะไรวะจิ๊บก็ยิงแล้วทำไมพี่เบได้อะลมเสียว่ะ
แฮ่
มาแห่เลยโป้ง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 
เฮ้ย
ดู
นี่นี่หล่อเท่อะ
เออหลอดให้สองตัวเลย เดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์
ยิป เอ็ม ซีเอ็กซ์ตัวเนี้ย
ให้ดูก็ได้ครับ เนี่ยเจอแล้ว
โอเค
ของครบไหม
เดี๋ยวจิ๊บดูรถถังให้
ปืนไม่อยู่
แล้วยังอื่น
แบงค์ว่าเอาปืนอะไรมาวะ
มันใช้ เอ็มเค
ไปหมดแล้ว
สิบหก
อะไรนะ เอ็ม เค เหรอ
มันไงที่แตกตาย แตกรูแตกศพอ่ะ
ไอ้แบงค์อะไอ้แบงค์อะ
อ๋อ
แบงค์แบงค์ใช้ปืนอะไรไม่รู้
แปดศพรู้สึกเอามากระบอก กระบอกเดียว
เอ็ม เคสิบหก
ไม่ใช่ปืนพี่ปืนพี่ต้องดัง
อีพี่เบอีพี่เบยิง
<laughs>
สองตัว
บอสไง
โอ้โหเลยอะจ้
แต่แค่ห้าพันเอง
โอ้ยที่
า
headshot หมดเลยแปดตัว
โอ้โหอย่างแรง
คอเคสคอค้างอะ
เป็นที่เมาส์หรือเปล่า
เหมือนสมมติเหมือน
อาจจะเป็นที่เมาส์เปล่า
เออ
ไม่ใช่ครับคือแบบ ยังไงเดี๋ยวผมอธิบายไงแบบแบบ
เฮ้ย
เนี่ยอาหารอย่างเงี้ยฮะ
เหมือน ปกติใช่ครับปกติคือเขาเขาเขาใช้หมุ
สร้างสองมี เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ
โอเคโอเคโอเคแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
โบกี้โอ ไอสัตว์ชุดไอจ้าเลยพี่
อะไรอะ
อ่ะแล้วสร้าง แล้วสร้างสองอ่ะ
มันขึ้นโบกี้มันขึ้นโบกี้เมื่อกี้มันกำลังไปข้างสอง มันขึ้นโบกี้รถไฟพี่
เกี่ยวเหรอ
ใช่ชุดชุดไอจ้าเลยชุดนอน ชุดนอนไม่ได้นอน
เอ้ยมันนอนมันนอนอยู่บนสร้างสองตัวนึง เฮ้ยเอ้ยดีนะกูเห็นก่อน นอนอยู่บนสร้างสองอยู่ฝั่งซ้ายๆหน่อย
ซ้ายเหรอ
ไปไปไปหลังหลังคอนเทนเนอร์เออไปคอนเทนเนอร์แล้ว เล็งได้เลย
จิ๊บอยู่คอนเทนเนอร์
เออ
โอ้ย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 ไอ้เหี้ยพี่แอะตาย อ่าฟ้าล้มโดดมาฟ้าล้มโดดมา
โอเคสีปุ๊บ ติดไอตัวนี้แหละ
เออ เหี้ยเอ้ยตกใจหมด
เน็ตฟ้าล้ม
ที่ไหนไป
หลังมาครับมีคนย่องมา
ใครใครจะเข้าข้างหลัง สแคปสแคป
ตายสร้างสองตายสร้างสองตาย
สแคปสแคป โอเคสวยพี่
โออยู่ไหน
อยู่หลังกระลาดพี่
โอ้ยโดนยิงกูโดนยิง
สร้างสาม
มาออกมาหน่อยบอกว่ามันอยู่เนินหลังกระลาดกูนอนอยู่
โอ้ออก โอ้อยู่กับพี่เนี่ยอยู่ข้างหลังพี่ โอ้เนี่ยไปพี่
กูตายมันอยู่สร้างสามด้วยสร้างสามด้วย
โอ้โอ้ยโดนยิงตายโดนระเบิดตายเออ
เออ
เออระเบิดไอ้
นี่
ดังดัง
เออเออ